ข้าวมันไก่ไหหลำลำลำ วันนี้น้องแก้มหอมพาทุกคนมากินข้าวมันไก่เจ้า ร้านนี้มาได้มีแต่ข้าวมันไก่นะเจ้า มีทั้งข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดง หรือใครอยากกินเป็นบะหมี่เกี๊ยวก็มีนะเจ้า ร้านนี้เป็นร้านประจำของน้องแก้มหอมเลยเจ้า น้องแก้มหอมเปิ้งใจน้ำซุปได้นักขนาดเลยเจ้า ถ้วยปลล่มท่มท่ำเลยเจ้า สดน้ำซุปฮ้อนๆ กินไปพร้อมกับไก่นุ่มๆ บอกได้คำเดียวเลยว่าฟิน ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ เส้นกาดปะกอ ตรงข้ามกับนิ่มซี่เสงเจ้า ใครผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมมาแวะกินกันนะเจ้า หรือว่าจะสั่งทางแอปสีเขียวก็ได้นะเจ้า วันนี้แม่เลกิน ข้าวหมูกรอบบวกข้าวมันไก่เจ้า หมูกรอบราดน้ำเยิ้มๆก็น่ากินเหมือนกันนะเจ้า ส่วนน้องแก้มหอมกินเป็นข้าวมันไก่พิเศษหนังแบบหนังเยิ้มๆเลยเจ้า สำหรับวันนี้น้องแก้มหอมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า